สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและก็ราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคมนะคะ ก็คือดวงการงานการเงินความรักสุขภาพโดยทั่วๆไปสำหรับชาวลัคนาแล้วก็ราศีพิจิกนะ Channel ของเรานะคะ ชาวราศีพิจิกจะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ แบ่งลัคนา ตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือว่าสากลนะใครอยากรู้ก็แม่หมอแบ่งตาม top post นะคะ อยู่ในเพจของ Littlezohoro นะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ การดูตามราศีหมายถึงว่าดาวอาทิตย์อยู่ในราศีไหน เราก็มาดูตามราศีนั้นนะคะ แต่ว่าลัคนาเนี่ยเราก็จะแบ่งตามเวลาเกิดเนอะอ่ะ ฟังชิวๆนะคะ ขำๆไปนะ เพราะว่าก็เป็นดวงภาพรวมนะ ขอบคุณทุกท่านที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ทำให้แม่หมอเหงานะคะ <laughs> มีอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้ นะอ่ะขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก สิบสอง ใบก่อน The Star นะคะ ใบแรกเป็น The Star นะคะ พลังงานประจำตัวของคุณได้ The Star นะคะ Hope and Spirituality นะคะ พร้อมแล้วนะคะ กับการเริ่มต้นกับการออกไปเขาเรียกว่า นำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ พร้อมกับการออกไปสู่สังคม จริงๆมันก็เป็นเดือนตุลาเนี่ย มันก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าปลดล็อกของเคอร์ฟิวแล้วด้วยเหมือนกันเนอะ อยากออกไปข้างนอก ออกไปด้วยความมั่นใจ ออกไปแล้วก็มีออร่า มีผลงานออกไปนำเสนอนะคะ พร้อมที่จะเป็นคนใหม่ พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น The Star หมายถึงการเสียสละนะคะ แล้วก็ ชุดที่เปล่าเปลือยนะคะ เธอไม่ได้ใส่ชุดอะไร พร้อมที่จะมอบความจริงใจให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึก พร้อมที่จะซื่อสัตย์เคารพเป้าหมายชีวิตของตัวเอง เราจะทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ ใบที่สองนะคะ ใบที่สองเป็น Ten of Wands นะคะ Burden and Laboring นะคะ คุณเนี่ย คุณฟิตมากเลยนะ คุณไฟแรงมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณทำทุกอย่างเพื่อการหาเงินหารายได้นะคะ หนักเอาเบาสู้ไม่ค่อยจะเกี่ยงงานสักเท่าไหร่ หรือในขณะเดียวกันนะคะ หมายความว่าทำทุกอย่างที่ได้ตังค์นะ อะไรที่ได้ตังค์ทำหมด เพราะว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบหลายๆอย่าง คือหาเงินมาเนี่ย เหมือนเหมือนมันมีรายจ่ายรอไว้อยู่แล้วอะนะ เราก็แค่ต้องหามาเพื่อให้จ่ายได้ตามนั้น อ่า ประมาณนี้ แต่คุณไม่ต้องกังวลหรอก คุณทำเต็มที่ คุณจะไม่ติดลบแน่นอนนะคะ เหนื่อยหน่อย แต่ว่าอีกนิดเดียว คุณเห็นในไพ่ไหม อีกนิดเดียวคุณจะเดินทางถึงเป้าหมาย อีกนิดเดียวคุณจะได้เงินตาม target ที่คุณต้องการแล้ว เดือนนี้นะคะ ตุลาคมก็ เป็นกำลังใจให้นะ ยังไงก็ไหวแน่นอนนะคะ เหนื่อยใจก็พักใจ เหนื่อยกายก็พักกายเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ผจญภัยกับวันใหม่ ต่อไป ใบที่สามนะคะ King of Wands นะคะ เดือนนี้คุณจะได้เวลาคุณออกไปข้างนอกอ่ะ คุณจะได้ connection ใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่คุณจะเน้นในการคุยเรื่องของการงานการตัดสินใจ เอ่อ ปรึกษา แล้วก็คู่ค้าเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับการงานเนี่ย บอกเลยว่าถ้าคุณออกไปคุยประการประสานงานเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ราบรื่นได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะ ส่วนใหญ่คนที่คุณเข้าไปคุยด้วยก็จะเป็นเหมือนนักธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของร้านค้า เป็นกลุ่มผู้บริหาร เป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่ตัดสินใจได้ ดังนั้นหากคุณมีโปรเจกต์มีไอเดียอะไรอยู่ในใจแล้วอยากหาผู้ร่วมทุน หาอะไรเนี่ยแม่หมอนเชียร์ให้ทำในเดือนนี้นะคะ อืม หาคนลงทุนให้อะไรอย่างเงี้ย ใบที่สี่ Ten of Cups นะคะ Ten of Cups แน่นอนว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์ และโดยเฉพาะเลยเกี่ยวกับคนรักและครอบครัวของเรา เดือนนี้นะคะ ค่อนข้างรู้สึกสุขใจ ได้อยู่กับคนที่เรารักนะ รู้สึกสบาย เขาเรียกว่าหายห่วงกับคนในบ้านนะคะ ก็เหมือนมีเวลาใช้ร่วมกันมากขึ้น มีเวลากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ คุณแม่ก็จะมีความสุขมากนะคะ คอยเป็นห่วงเป็นใย คอยให้กำลังใจคุณอย่างดี ความสัมพันธ์กับแม่ในเดือนนี้ค่อนข้างจะสบายๆนะ อบอุ่นนะคะ ดูเหมือนเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีด้วยนะคะ อันถัดมานะคะ บ้านคุณถ้าคุณมีบุตรหลานนะคะ มีลูกหลานในบ้าน มีสัตว์เลี้ยงที่ ที่คุณรักแบบรักเหมือนลูกอะนะ เอาไปนอนด้วยอะไรเงี้ย เดือนนี้จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ เดือนนี้เป็นโชคดีในเรื่องของ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ในบ้าน ความสุขที่คุณชอบตัวเอง ความสุขกับการทำงานนะ ในสิ่งที่คุณทำ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่หลายๆคนเนี่ย พอ พอมันปลดล็อก พอมันสบายใจใช่ไหม มีความสบายใจในเรื่องของตัวเรา ครอบครัวของเรา มันก็จะเหมือนมีไอเดียใหม่ๆอะค่ะ มีความคิดริเริ่ม มี creative thinking นะคะ ว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เรารักเราชอบ เราอยากต่อยอดขยายธุรกิจในครอบครัว เราอยากทำอะไรให้กับ เขาเรียกว่าสมาชิกในครอบครัวของเรา อะไรแบบนี้นะ เช่น อาจจะแบบเปิดบัญชีให้เป็นของขวัญ อาจจะสร้างธุรกิจให้กับบุตรหลานของท่านอะไรแบบนี้นะ คุณก็จะเริ่มนึกไอเดียออกแล้วนะคะ แต่ก็จะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เด็กเสื้อผ้าเด็กอะไรแบบนี้นะคะ เออ ประมาณนี้ King of Coins นะคะ การงานมั่นคงมากจริง <laughs> การงานมั่นคงมาก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคุณเนี่ยเดือนเนี้ยนะคะ เป็น message ที่ดีมากจากไพ่นะ ว้าว Ace of Wands นะคะ Ace of Wands พูดถึงความคล่องตัวความคล่องแคล่วในการเจรจาเรื่องของการงานธุรกิจ โดยเฉพาะคนที่มี business partner นะคะ บอกเลยว่าคล่องตัวสุดๆ เจรจาอะไรก็ได้งาน ทำอะไรก็ได้เงิน มีอะไรปังไปกว่านี้อีกไหม ใครอยากได้งานใหม่ช่วงเนี้ยอาจจะต้อง present ตัวเองหนักๆนะคะ การ present ตัวเองของคุณเนี่ยคล้ายๆกับทำตัวให้เป็น the star นะ อะไรที่คุณคิดว่าเป็นสุดยอดความสามารถของคุณ หากคุณต้องการหางานใหม่ให้คุณ present ตัวเองในลักษณะแบบนั้น อะไรที่คุณทำได้โดดเด่นที่สุด คือให้ชูให้ชูจุดเด่นของตัวเองนะคะ ส่วนจุดอ่อนก็ข้ามไปก่อน ไพ่ไม่ได้บอก <laughs> ถ้าเขาไม่ได้ถามก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เน้นเน้นเน้นแสดงถึงจุดเด่นนะคะ ส่วนจุดด้อยก็อาจจะต้องมีวิธีตอบที่ positive นิดนึงนะ Wheel of Fortune โอ้มีบางคนมีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยล่ะ บางคนมีเกณฑ์จะได้รับเงินตกเบิกนะคะ แล้วก็บางคนมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่ามีคนช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินนะคะ แบบนั้นนะคะ คนที่สนับสนุนก็แบบเขาเรียกว่าเป็น business partner หุ้นส่วนอะเหมือนมี backup ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของธุรกิจ ในที่นี้ก็คือมีคนช่วยเหลืออย่างลับๆได้นะคะ คือเขาอาจจะไม่ได้ออกนอกหน้า แต่เขาอาจจะส่งใครบางคนเพื่อเพื่อมาบอกคุณว่าอ่ะมีอะไรมีปัญหาอะไรเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ ดวงคุณในเดือนนี้บอกเลยว่าดีให้เก้าเต็มสิบเลย หาเงินเหนื่อยนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ โอ้ King of Coins ไพ่เหรียญออกมาอีกแล้ว หกเหรียญ มีมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยที่จะเอ็นดูให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ด้วยนะ คือนอกเหนือจากการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน เขาสามารถให้ความช่วยเหลือในเรื่องของ connection การชี้ช่องทางที่จะทำให้งานสำเร็จมากขึ้น ใครที่ทำงานประจำนะคะ แล้วติดขัดปัญหาอะไรให้เข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของเจ้านาย ใครที่ทำงานประจำนะคะคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่มันไม่ได้หมายถึงเจ้านายเราอย่างเดียวเนาะ หมายถึงหัวหน้าแผนกผู้บริหารท่านอื่นๆ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ของคุณก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันก็ได้ งานต่างประเทศเนี่ยรู้สึกว่าจะไปได้ดีเป็นพิเศษ ใครทำธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายที่ดิน มีเกณฑ์จะได้โชคดีนะคะ จะขายได้จะมีคนติดต่อซื้อขายเข้ามาทางออนไลน์นี่แหละ แล้วก็ปิดจ็อบได้อย่างรวดเร็ว อาจจะต้องมีเขาเรียกว่าเหมือนลดนิดหน่อยนะคะ มีส่วนลดนิดหน่อย มีกำไรนิดหน่อยนะคะ แต่บอกเลยว่ายังไงก็ได้กำไร คุณน่ะได้กำไรนะคะ อาจจะต้องแบบลดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไหมมีการต่อรองนิดหน่อยค่ะ แต่ยังไงเราก็ได้กำไรอยู่ดี ไพ่ Queen of Swords แล้วก็ปิดท้ายด้วย Magician เนาะทำไมไพ่มันตกขอบสักครู่นะ ลืมเซตโต๊ะ อ่ะ เห็นอยู่ โอเค Magician อ่ะ มา อ่ะ ครบนะคะ อ่ะ มาต่อกัน การเงินโอเค โชคลาภมีไหม โชคลาภแม่หมอไม่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองเสี่ยงโชคดูก็ลองให้บุตรหลานนะคะ เป็นคนที่เลือกเลขให้คุณก็แล้วกัน อ่ะ การลงทุนอันนี้แม่หมอก็ยังไม่เห็นนะคะ ช่วงนี้ไม่แนะนำให้การให้ลงทุนหรือเทรดอะไรที่เป็นกลุ่มความเสี่ยงสูงนะคะ day trade หรืออะไรแบบนี้ แต่ recommend เป็นแบบซื้อที่ดินซื้อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้อยู่นะ อันนี้ก็จะดีสำหรับตัวคุณแล้วก็เป็นโชคดีนะ ใครจะซื้อเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ กองทุนทองหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบ low risk ลงมาหน่อยนะคะ อันนี้ก็ได้นะ เดือนนี้ เรื่องเงินแล้วเนอะ เรื่องเงินแล้วงานใหม่แล้ว อืม งานประจำแล้ว ค้าขายก็ไปแล้วนะคะ ค้าขายคือโดดเด่นในลักษณะของแบบ อ่ะ งานออนไลน์นะคะ ได้อยู่ดี งาน consult นะคะ งานที่ปรึกษางานตัดสินใจ งานที่ปิด job อะไรสั้นๆ ได้หมดเลย อืม ต่อมางานค้าขายถ้าอยากได้ให้ให้เขาเรียกอะไรดี ต้องต้องให้ผู้ใหญ่มาช่วยโฆษณาให้นะ ถ้าคุณค้าขายนะ คุณต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยโฆษณาช่วยดึงลูกค้า นะคะ อาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนพรีวิวไหม หรือว่ารีวิวสินค้า เอาชาวบ้านเอาคนธรรมดานี่แหละค่ะมารีวิวนะคะ ร่วมกับคุณนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นยอดขายของคุณได้ดีเช่นกัน อ่ะ ความรักกันบ้างดีกว่า พูดถึงความรักนะ ความรักคนโสด คนโสดตอนนี้สวยรวยเสน่ห์มากๆเลย มีคนเข้ามาจีบนะคะ แต่ว่าให้ระวังคนที่มีครอบครัวนะคะ คนเจ้าชู้นะคะ ถามว่าแล้วมันจะมีคนเข้ามาไหม มี แต่มันยังแลดูไม่จริงจัง ไม่จริงจังและยังไม่ยั่งยืนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามาเดทให้หายเครียดเงี้ย มีเข้ามาแน่นอนนะคะ ถ้าโสดอยู่แล้วและยังไม่มีคนคุยก็จะมีคนคุยเข้ามา แต่ยังไม่เห็นเกณฑ์ในการพัฒนาสักเท่าไหร่ มีคนเข้ามาหลายๆคนเลยนะ พร้อมๆกัน ถ้าคุณอยู่ใน คือส่วนใหญ่ก็จะเห็นชัดเลยนะ เนี่ยเห็นไหม โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ แล้วก็มาจากต่างประเทศคนที่ทำงานแบบเขาเรียกว่า mobile นะคะ อยู่ไม่ค่อยติดที่เท่าไหร่เป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันก็จะออกแนวชาวต่างชาติมีตรงมีตังโปรไฟล์ดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะแบบว่าทะเลาะกับเมียอยู่นะ <laughs> ทะเลาะกับแฟนอยู่อะไรเงี้ย เขาก็เลยมาคุยคุยกับเราแบบ ให้ ให้แบบเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ได้จริงจังอะ หาคนคุยอะเออ ชิวๆไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังความสัมพันธ์แบบจริงจังมากในเดือนนี้นะ ส่วนคนที่เป็นคนคุยอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะแนะนำเขาให้กับที่บ้านคุณได้รู้จัก คุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาพร้อม เขาอยากรู้อ่ะ คุณพ่ออาจจะเริ่มจับผิด อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ลูกคุยกับใครอยู่หรือเปล่า เขาก็อยากให้เราเอาแนะนำแนะนำให้เขารู้จักนิดนึงอะนะคะ ก็มีเกณฑ์แบบนี้ด้วย ส่วนใครที่คบกันมานานแล้วนะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มีเกณฑ์ในการขยับขยายความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ เพราะว่าตัวของแฟนคุณน่ะ สำหรับคนที่มีคนรักและคบมานานแล้วอะนะ มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์แบบเขาเรียกว่ายกระดับขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีเกณฑ์มั่นหมายสายฟ้าแลบเลยล่ะ อืม เพราะว่า แฟนคุณน่ะ เหมือนจะอยากลงหลักปักฐานกับคุณแล้วนะ เขากลัวว่าคุณน่ะจะหนีเข้าไปก่อน เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่ะเสน่ห์แรงเหลือเกินนะจ๊ะ อืม ก็จะประมาณนี้ อืม เขาอยากเขาอยากเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ตัดสินใจแล้วนะคะ อยากจะ settle แล้วนะคะ อยากจะไปต่อ อยากจะให้มันชัดเจน มีความอยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วยล่ะนะคะ คล้ายๆกับเขาจะให้คุณเลิกเป็นแบบ playboy playgirl นะคะ มี เนี่ย อยากจะล่ามโซ่ไว้แล้วนะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้ อ่ะใครที่แต่งงานแล้วนะคะ แล้วคาดหวังในเรื่องของบุตรหลานนะคะ เดือนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ มีเกณฑ์มีน้องเห็นไหม มีไพ่ The Fool มีไพ่ Ten of Cups นะคะ มีไพ่อันนี้ด้วยนะ นะ ไปขอพรได้นะคะ ไปขอพรแล้วก็อย่าลืมขยันทำการบ้าน มีน้องแน่นอนนะคะ แต่ว่าพยายามดูแลรักษาสุขภาพดีๆ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่า plan มีมีแผนนะคะ จะจะมีบุตรเงี้ยนะ เขาบอกว่าไม่ควรไม่ควรเครียดนะคะ ควรรักษาอารมณ์ให้อยู่ในสภาวะที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วก็อย่าออกไปข้างนอกมากนะ เขาบอกนะคะ ตามไพ่นะ ตามไพ่ อืม ส่วนใครที่ปรารถนาจะอธิษฐานขอเรื่องตังนะคะ ให้คุณในไพ่เนาะ อันนี้แม่หมอก็เห็นในไพ่ ให้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำบุญ ถ้าอยากจะอธิษฐานขอพร ให้ไปขอกับเทพที่เป็นผู้ชายนะคะ อ่ายกตัวอย่างให้ฟังนะ แต่ว่าไม่ต้องสติตามนี้ก็ได้ องค์เทพอะไรที่คุณ นับถือเป็นพิเศษนะคะ เป็น พระพิฆเนศก็ได้นะคะ เป็นอะไรนะ นึกไม่ออก แม่หมอนึกไม่ออกอะ <laughs> ออกแนวออกแนวที่เป็นเทพองค์ผู้ชายแล้วก็เป็นเทพองค์ใหญ่นะคะ แต่นึกออกก็เป็นพระพิฆเนศแล้วก็เป็นอ่าแนวกษัตริย์ก็ได้นะ ที่มีความร่ำรวย นะคะ นึกไม่ออกอะอีกคนนึงอะไรนะ อะไรนะ ท้าวเวสสุวรรณเออ ทำไมนึกไม่ออกอ่ะนี่แหละท้าวเวสสุวรรณโอ้ถูกแล้ว นะ ตามนี้นะคะ นึกออกประมาณนี้อ่ะ มีคำแนะนำอะไรพิเศษในเรื่องของสุขภาพไหม ไม่มีนะคะ ให้ระวังการเดินนิดนึงนะคะ อย่าเดินเร็วมาก เดินอะไรก็ให้ระมัดระวังด้วย สองก็คือจุดที่เป็นคอบ่าไหล่นะจ๊ะ สามให้ระมัดระวังของการใช้เงินแล้วก็การใช้เครดิตสินเชื่อ เดือนนี้ยังมีให้ใช้ แต่ถ้าเกิดใช้ไม่บรรยะบรรยังใช้ง่ายรูดปื๊ดอย่างอย่างไวว่องเนี่ยนะคะ ก็มันอาจจะสร้างหนี้สินจนบานปลายได้เหมือนกันนะคะ อืม แต่ว่าถ้าใครฝันในเดือนนี้แม่หมอก็แนะนำให้ซื้อนะ <laughs> ได้ซื้อนะ อ่ะ โชคลาภถ้าใครอยากเสี่ยงโชคนะคะ เลขโชคดีก็จะมาจากเด็กนะคะ บุตรหลานของคนในบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นฝันถึงสัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ สองก็คือเป็นเลขเกี่ยวกับบ้าน บ้านที่ดินอะไรของคุณนี่แหละ อ่ะ ก็เป็นคำพยากรณ์นะคะ ทั้งหมดสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ อืม คำแนะนำในเดือนนี้แถมให้ คำแนะนำในเดือนนี้จากไพ่ นี่ ไม่เปิดเพิ่มละกัน เพราะว่าใบนี้ดีมาก Mediction นะคะ ให้คุณรักษาสัจจะ ให้คุณรักษาคำพูดนะคะ คิดจะพูดอะไรให้พูดแต่สิ่งดีๆ อย่าใช้คำสาปแช่ง ถ้าพูดดีๆ เงินจะมานะคะ เพราะฉะนั้นค้าขายก็เจรจา พูดจามีน้ำมีนวลนะคะ รับรองเลยปัง เพราะว่าไพ่เงินออกมาเยอะมากนะ เนี่ย ไพ่ดีนะคะ ไพ่ดีแต่ว่าอย่าพูดเล่นมากเกินไปเนาะ พูดอะไรก็พูดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่ว่าสิ่งที่แบบขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ อยากขอพรพิเศษก็ให้คุณพ่อคุณแม่อวยพรให้ในแต่ละวัน อันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะ อ่า ก็ขอให้คุณโชคดี มีความสุขมากๆ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะ โชคของคุณมาแล้ว ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ ลอง ลองเอาไปฟังแล้วลองไปปรับใช้ดูนะ ถ้าโชคดีนะคะ แล้วทำได้ทำดี ผลลัพธ์ที่ดี อันนั้นตกอยู่ที่คุณนะคะ อ่า เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ